สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะฮะในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เรามาอยู่หน้าเว็บ Yulgang ยุทธภพครบสลึงอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึง patch ประจำสัปดาห์นะครับผม ก็ วันที่เท่าไหร่อ่ะพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะครับผม ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ ก็มี การจ่ายแต้ม cash เนาะ มันจะอัปเดตตอนเที่ยงหรืออัปเดตเลยอัปเดตตอนเที่ยงเนาะเราดูไม่ได้ item sale ก็น่าจะอัปเดตให้ตอนเที่ยงโอเคคิดไม่ออกตอนนี้นะผมกิจกรรมที่สามเลยดีกว่านะผมเพิ่มอัตราความสำเร็จ ของการเสริมแกร่งประดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ้าว แค่ประดับเหรอ จบแล้ว นะฮะ เสริมแกร่งประดับฮะไม่ได้เสริมแกร่ง เอ่ออื่นๆที่เราตีบวกใช้กันนะ เออเสริมแกร่งประดับครับ แย่ละ เสริมแกร่งประดับซะงั้น ผิดหวังฮะ <laughs> นะผมตอนแรกก็เราเรารู้อยู่แล้วแหละถ้าวอก่อนมันก็ตีบวกหลังแต่ถ้าตีบวกก่อนก็วอหลังนะสลับอยู่อย่างนั้นแหละ กิจกรรมที่ จะ ยังมีนะ Special Yulgang Day ใช่ไหมวันที่ยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็กิจกรรมบูธบอสโล้นเหล็กไหลนะฮะยังคงอยู่แล้วก็ชุดคลุม จำหน่ายสัตว์ เทวะนะฮะ รูด็อกนะครับติดปีก นะครับแพ็กเกจ Adventure Pack นะครับผมก็ ลุ้นชุดคลุมยูกะตะหน้าฝนนะ buff ปาร์ตี้คุณยาวศุกร์เสาร์อาทิตย์ บทกวีเนี่ยไม่ทันแล้วกิจกรรมนี้นะครับ กล่องของขวัญยังมียาวจนถึงสามสิบเอ็ดเนาะ ที่เราสุ่มกัน print screen ยังมีถึงสามสิบเอ็ดนะครับประสิทธิภาพเสริมความดีก็วันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะ เอ่อยิ่งใช้มากยิ่งได้มากอันนี้สายเติม กิจกรรมกระบี่ราชันวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเช่นการสร้างตัวละครใหม่ นะผมรับ buff ผู้เล่นใหม่นะครับผม เออ แล้วก็รับของรางวัลอัพเวลนะ อันนี้เราก็พูดไปแล้วนะครับเนี่ยของรางวัลอัพเลเวล ของรางวัลเติบโต นะครับ เวลสิบเอ้ยเวลสามห้านะครับเวลสามห้า เวลสิบเวลสามห้าเวล หกสิบ เวลแปดสิบเวลร้อยนะฮะ ต่อมา เอ่อ buff หวนคือเอ่อ buff ผู้เล่นใหม่หรือว่าหวนคืนนะจากยี่สิบเปอร์เป็นห้าสิบเปอร์ นะแล้วก็หวนคืนสิบสี่วันก็จะได้รับไอเทมนะครับดังต่อไปนี้นะครับผมทั้งสิบสี่วัน อะไรอีก challenge นะครับผมจะจะจบที่สามสิบเอ็ดสิงหานะน่าจะขึ้นเซียนห้ากัน เซียนห้าเซียนหกกันนะครับผมส่วนอัปเดตปรับปรุงไม่มีนะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้ ก็ เอาเป็นว่ามีของมาขายแล้วก็ให้ตีบวกประดับเล่น นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจครับผม บ๊ายบายครับ